อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วเนาะ ปีนี้ก็สาหัสเลยใช่ไหม เหนื่อยมากเลยใช่ไหม แต่ยังสู้มาได้จนถึงสิ้นปีนะ อดทนมากเลย เก่งมากด้วย สักวันมันจะเป็นวันของเรานะ วันนี้อาจจะแย่มาก